เกี่ยวเลยครับถ่ายก่อนที่เซ็นสัญญาไปหรือว่าจริงๆถ่ายใกล้ๆช่วงเซ็นสัญญาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแต่ว่าคุยไว้ตั้งนานแล้วเขานกไม่ได้มีไมได้กับกกอะไรกับเขาั้เขลยโอเคนะครับพี่ไรกเตองเรื่องปีที่ว่าไปแจ้ามทคนเข้าบ้าอยัางอ๋ตอนนี้ก็ยังไม่ จริงๆกร็รู้รู้ตัวแล้วครับว่าเป็นใครแต่ว่าก็ไม่ได้ไปสืบความยาวสารความยืดต่อแล้วครับเพราะว่าเขาก็หายไปแล้วหายไปเลยนะหายไป<อ>เลยใช่ครับเพราะว่าไม่ได้มีติดต่อไม่ได้มีส่งข่าวหรือว่าไม่ได้มาที่บ้านแล้วอะไรย่างเงี้ยครับคือเออทำไมรำรวไม่แบบดำเนินการต่อพรับรออมันสามารถดําเนินการต่อได้กับพี่แต่ว่าลองปรึกษากับพี่ๆตำรวจแล้วเขาบอกว่าคือถ้าเราไปตามก็แค่ แค่ตักเตือนมากกว่ามันยังไม่สามารถทําอะไรเขาได้มากกว่านั้นอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบโอเคถ้าเขามาอีกอย่างน้อยเราก็ได้แจ้งความไปแล้วถ้าโทรกลิ้งหาพี่พี่ตำรวจอะไรเงี้ยสายตรวจเขาก็เขาได้เข้ามาแล้วก็ดําเนินก,การได้ได้ง่ายกว่าแล้วความมั่นใจหลคกาที่เราจะรู้สึกว่าเขาจะไม่กลับมาอีกแล้วก็จะมา<อ>ที่เราอีกออเลยก็จริงก็ไม่ไม่ค่อยแน่ใจอะเดี๋ยวนี้เวลาเข้าบ้านยังมีต้องต้องมองหน้ามองหลังยังมีนมาแวงอยู่ครับก็ต้อ,องเวลาปิดประตูรั้วหรืออะไรก็ต้องต้องแบบ คอยมองอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับคิดว่าส่วนใหญ่เขาไม่มาเพราะว่าข่าวด้วยไหมครับอาจจะเพราะว่าผมโพสลงโซเชียลด้วยครับก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่พอโพสต์ลงไปเขาก็มีแบบทักมาในข้อความเดิมว่าแบบลงทำไมคนอื่นรู้หมดว่าเป็นเขาอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าจริงๆแล้วผมเบอร์หน้าเขาไปแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่มีใครรู้หรอกนอกจากตัวเขาเองอะไรเงี้ยครับแล้ว้ตอนเขาไอ้นี่เราได้ i n b o อกกลับไปไหมว่าไม่ผมก็แค่ผมก็แค่ดูเฉยผมไม่อยากไม่อยากไปคุยกับเขาอะไรเงี้ยครับไม่ถามเขาเลยครับว่าทำไมไมต้องมา ไม่ต้องอะไรนะครับไม่ต้องแบบออกมาอ๋อเหมือนแบบ <can> ผมรู้สึกว่าถ้าตามเนื้อเรื่องที่เขาพิมพ์มานะ,ะที่เขาคิดเองอะไรเงี้ยเขาเหมือนแบบเหมือนเขาไม่คุยอะคุยัะใครก็ไม่รู้หรือว่าเขาไปคิดเรื่องราวเองว่าแบบเออผมคุยกับเขาว่าผมลงนู่นลงนี่แล้วมันเหมือนแบบไปสอดคล้องกัแบสบแบบแบบื่อถึงเขาเอ,อะไรเงี้ยครับคิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะความผิดปกติของเขาด้วยไหมครับหรือว่ายังไงก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาปกติไม่ปกติหรืออะไรยังไงครับแต่ว่าก็ ก็อาจจะมีความแบบคิดไปเองของเขาเยอะพอสมควรอะไรเงี้ยครับแล้วคนอื่นนะคะในครอบครัวยังเกี่ยวกังวลกับเรื่องนี้ก็จริงๆก็เรื่องนี้ก็เราไม่ได้หยิบยกขึ้นมาพูดกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมก็ยังรู้สึกว่าคุณแม่เขายังมีความแบบเวลาอยู่บ้านคนเดียวหรือว่าจะออกไปไหนเขาก็ยังมีความรู้สึกระแวนแวงอยู่บ้านใช่ครับตัวเราเองเหมือนกันไหมคะถ้าเกิดเราปล่อยให้ให้คนที่เรารักอยู่ที่บ้านคนเดียวมันก็จะมีความจริงๆคือถ้าผมอยู่คนเดียว่หผมผม ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยหรือว่าถ้าผมอยู่ด้วยผมก็จะรู้สึกว่าโอเคโหน่าจะจัดการปัญหาหลายๆอย่างได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอบางทีพี่สาวอยู่กับแม่หรืออะไรเงี้ยผมก็จะค่อนข้างเป็นห่วงพอสมควรครับอย่างเหล่านี้แล้วมีเพิ่มมาตรการในการป้องกันอะไรอย่างเงี้ยแบบเช่นเพื่อเกล้องอะไรอย่างเงี้ยตอนจริงๆก็ก็ตั้งแต่เขามาก่อนที่จะแจ้งความก่อนจะลงรูกคือติดกล้องเพิ่มเลยครับอะไรย่างเงี้ยครับแต่จริงก็ยังมีแบบเหตุการณ์ที่ต้องให้อยู่คนเดียวอยู่ทุก บ้าน่ก็มันก็ยังมีบ้านครับเวลาผมออกมาทํางานอะไรเงี้ยครับใช่ก็พยายามจะกลับบ้านให้เร็วขึ้นใช่เพื่ออยู่เขาแต่ก็มีน้องหมาอยู่แต่ผมก็โค้งหมาอีกดูว่ามันทำลาผมอีกไหมอะไรเงี้ยครับก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยต้องดูแลตัวเองเป็นเลยระมัดระวังตัวเองไปใช่ครับจริงๆแล้วการที่มีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นมาจริงมันอาจจะมองมองหนึ่งคนอาจจะมองว่าอุย ทาง,งก็แสดงว่าเราก็น่าจะไปใกล้ชิดบ้านดาราได้นะสะิไม่ต้องมาดีกว่าครับเราเราเราจอตามงานดีกว่าขอไปส่วนตัวนะขอไปส่วนตัวครับขนาดเพื่อนสนิทผมบางทีผมยังไม่รับสายเลยครับ <laughs> ใช่ครับ,อรบขออยู่บ้านกันเองดีกว่าครับกับดาราเล่นภาพยนตร์อีกครังง้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างครับก็ตื่นเต้นครับเพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นการร่วมงาน ครั้งที่สามพี่มาเดี่ยวครับเพราะว่าครั้งแรกพี่มาเดี่ยวมีส่วนร่วมในการช่วยเขียนบทแสงกระสือที่ได้ผมเรียนมาภาพยนตร์ภาพยนตร์เรื่องแรกของผมแล้วก็เรื่องที่2ก็จะเป็นซีรีส์แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องที่สามครับภาพยนตร์ก็ถือว่าตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเรื่องนี้มันบทมันเหมือนจะดูง่ายๆครับแต่จริงๆแล้วมันจะมีอะไรลึกๆอยู่ข้างในตัวละครที่เราจะต้องแสดงอินเนอร์ออกมาให้ทุกคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับจริงมันมีความกดดันไหมเพราะว่ามันเคยประสบความสำเร็จมากๆกับภาพยนตร์ไปแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย จริงๆผมกดดันกับทุกผลงานที่ที่เล่นที่ทำไปเลยอะไรเงี้ยครับแต่ก็ยิ่งคราวนี้มาแบบได้มาเล่นกับน้องมีน้องพลอยพี่พี่พี่ต้งเหน่งพี่อนนานก็ยิ่งรู้สึกว่าพี่พีชด้วยแต่และคนคือแบบบอกได้เลยว่าแบบมาความสามารถมากก็ค่อนข้างกดดันพอสมควรวกลัวเราจะไปกลัวเขาอะไรเงี้ยใช่เราก็ยังต้องทำกันบ้านอยู่เรื่อยๆครับเวลาทำงานเรื่องที่ิกกี้เขาโพสและคนที่ว่าเป็นเราที่ ผมก็ผมก็เห็นเหมือนกันครับช่วงนั้นอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็มีคนส่ง d m มาเหมือนกันว่าไอ้หมวกที่ผมใส่อะไรเงี้ยผมก็แบบอา้าวโอ้ยชัย้นเออเออตายแล้วอะไรเงี้ยเพราะ <laughs> จริงเราก็ไม่รู้เพราะว่าโดยโดยส่วนตัวเองผมก็แบบดิบนุ่นนี่อะไรนั่นมาใส่อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเออก็รู้สึกแบบรู้สึกนั่นผิดเหมือนกันแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับผมไหมหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ผมก็งงเหมือนกันครับคือมาตัวใหญ่ที่ผมรู้ว่าผมไม่ได้เห็นข่าวแต่มีคนรู้จักผัวมาทักมาว่าเอ้ยมึงเหรอเนี่ยมึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาส่งลิงก์เพื่อนจะส่งลิงก์มาให้มากกว่าอะไรเงี้ยครับมันมีกี้กับมนิกกี้เราสนิทกันยังไงครับผมเคยเจอพี่นิกกี้ตอนไปเอาติ้งจ MM ิมเอ็มเองครับครั้งครั้งแรกมั้งครับใช่ครั้งเดียวเลยไม่ได้แบบรู้จักพี่นิกกี้เป็นการส่วนตัวเลยครับก้อยนี่คือเรารู้จักกันอะไรคือคุณก้อยก็ยร่วมงานเนือสตาร์ทเรื่องแรกครับ แต่ว่าถ้าถามว่าคุณก้อยเคยเห็นหน้าค่าตากันบ้างตอนอยู่วัธยมครับใช่ครับบดินครับเรียบบนบดินใช่แต่ว่าคนละกลุ่มคนละกลุ่มกันอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็คือยืนยันว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์อย่างที่เป็นข่าวโอ้ยไม่น่าไม่น่าจะใช่นะครับใช่ครับกลัวค,คนเข้าใจผิดไหมครอ่อาผมว่าถามว่ากลัวคนเข้าใจผิดไหมเหรอครับมันก็มันก็ คงรู้สึกว่าก็ไม่อยากให้คนเข้าใจผิดแต่ว่าถ้าเขาเข้าใจไปแล้วเราก็ก็จะมาบอกว่ามันไม่ได<ๆ>้ม<ๆ>ีอะไรเกิดขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยครับเราได้มีการพูดคุยกับพี่นิกกี้ไหมคะหลังจากที่เหมือนกับข่าวที่เขาโพสต์ไปมันอาจจะเป็นโยงมาถึงเพรนไม่ได้คุยกับพี่นิกกี้เลยครับเพราะไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแบบติดตอ่อพี่เขายัางไงเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ตอนนั้น<ๆ>มันก็เอ่ยไปทีพี่โฟด้วยครับยังไงคะัยังไงครักับพี่โฟอันนั้นเกี่ยวกับพี่โฟผมก็ยังงงๆ ว่ามันเป็นโยงพี่โบได้ยังไงเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ <Adjust. S 1> แต่จริงๆแล้วมันก็มีช่วงหนึ่งที่ที่คนเขาบอกว่าบล <IG S 2> ็อกไอจีหรืออะไร,รกันเช่นอะไรครับอันนั้นผมก็เห็นแล้วแหละว่าแบบคือมันเป็นเรื่องอ่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วจริงๆก็มีช่วงหนึ่งที่ผมสนิทกับพี่โบมากกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่ามันก็อ่ะเขามีแบบมีปัญหากันก็อาจก็แบบห่กไปอะไรเงี้ยครับแล้วพอมันมีอันนี้อีกคนก็มาดูว่าแบบเอ้ย พอไม่พอหรืออะไรยังไงกันมันก็เลยถูกโยงตีกันไปหมดอะไรเงี้ยครับก็คือพี่พอเขาบอกเราผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบอกหรือเปล่าแต่ว่าคือมันก็หลุดฟอกันไปอะไรเงี้ยมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละมั้งใช่ไม่เคยเกิดอะไรขึ้นอยนี้ที่เราก็เคยร่วมงานกันแล้วทำไมวันถึงเราทำแบบนี้ก็เพราะว่าตอนที่สนิทกันพอสมควรอะไรเงี้ยเนาะเออ มันก็อาจจะมีแบบกระทบกระทักก่งกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบมีช่วงที่มหาหามก็อาจจะเขาอาจากกอาจะไม่ได้อยากตามไลฟ์สไตล์ของเราเท่าไหร่เขาก็เลย ซึ่งหลายคนไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะว่าแบบเกดกับพี่โภสนิทกันก็ไม่ค่อยรู้ขนาดตัวของเองไม่ค่อยรู้ตัวเองเลยเวลาพราะพราะมันเรารู้จักกันอยู่ช่วงนั้นแล้วก็เพิ่งได้มาเริ่มเริ่มสนิทกันเนี่ยก็คือช่วงที่แบบโอเคพี่โภอยากเราผมอยากแบบทำยูทูบอะไรเงี้ยอ่าก็จะมีเริ่มเริ่มทักเริ่มให้เขามาออกบ้างออกช่องเขาบ้างอะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นช่วงนั้นมากกว่า จริงๆก็ก็พยายามคุยแต่ก็พยายามลืมๆไปไม่อยากไปลืมอฟื้นปัญหาอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับตอคือต่างคนต่างอยู่ไปเลยไหมครับอ่ามันก็ไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่กับพี่แล้วยังยังเราเราคือเราไม่ได้แบบเกลียดแบบหรือว่าเลิกคบกันอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแต่แค่ไม่ได้มีโอกาสแบบเข้าใจพูดคุยกันใช่ครับใช่ใช่แล้วแล้วหลายคนสงสัยว่าตอนนั้นเราสนิท สนิทกันมากกว่าดีกว่าสนิทสนิทกันพอสมควรสนิทกันพอสมควรใช่คุยมากกว่าเพราะโบติแล้วผมก็จะไม่ค่อยได้แบบคุยอะไรกับใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับไลน์ก็จะโล่งๆมีแต่แบบโฆษณามาขายของมากกว่าอันนี้ก็จะแบบเออคุยเยอะหน่อยถึงปีไหมครับตอนนั้นโอ้ไม่ถึงปีครับพี่เพราะว่าอืมไม่น่าถึงปีครับใช่เพราะว่ากรช่วงนั้นมันเชื่อช่วงเต็มปลายปีเองครับถ้ามีโอกาสเจอกันสามารถมองหน้าร่วมงานกันได้เหมือนเดิมไหมอดได้ครับ มันไม่ถึงขั้นมองหนน้ากัไม่ติดใช่เลยโอ้โหไม่ไม่น่าจะถึงขั้นนั้นครับพี่ได้ครับตอนนี้แหละครับมันก็มีแบบมีมีเข้ามามาอยู่บ้านใช่ครับมีคนที่คุยได้สนิทที่สุดไหมครอะไรนะครับคุยด้กันสนิทที่สุดสนิทที่สุดก็ถ้าคุยกันมันก็มีความสนิทกันพอสมควรอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้าเราคุยกับเขาถ้าเขาไม่แบบไม่ไม่หายไปซะก่อนหรือว่าตัวผมหายไปเหมือนกันอะไรเงี้ยครับใช่ครับโอเค